เสียงนกร้องดังแควกๆก็ดังผ่านหลังคารถของเราไป เท่านั้นยังไม่พอ เหมือนจะมีเสียงดังตุบ จากอะไรบางอย่าง เรื่องเล่าบนถนนสายหนึ่ง ในวันหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน เป็นเรื่องที่เรายังจดจำได้ และไม่เคยลืมลง และก็ได้แต่คิดว่า ขออย่าได้เจอเรื่องหลอนๆแบบนี้อีกเลยในชีวิต เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานพอสมควรแล้ว จำได้ว่าตอนนั้นเราเพิ่งขับรถเป็นใหม่ๆ แต่ก็ชำนาญเส้นทางพอจะขับออกต่างจังหวัดได้บ้างแล้ว พ่อกับแม่ก็ไว้ใจ เลยซื้อรถมือสองไว้ให้ใช้คันหนึ่ง ซึ่งก็เป็นรถมือสองสภาพดี ที่ขับไปไหนก็ไม่เคยเกเร หรือว่าสร้างปัญหาปวดหัวให้กับเราเลย แต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ครั้งเดียวเท่านั้น ที่รถคันนี้สร้างวีรกรรม ชนิดเราจำฝังใจ แบบไม่อยากขับรถไปนานเลย จำได้ว่าวันนั้นเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ที่น้าของผมได้มาไหว้วานให้ผม ช่วยขับรถไปส่งน้องสาวที่หอพักแถวเมืองกาญ ซึ่งปกติน้องก็จะนั่งรถตู้หรือว่ารถเมล์ไป แต่ด้วยเหตุที่วันนั้นของที่ต้องขนไปเข้าหอค่อนข้างเยอะ ไม่สามารถแบกไปเองลำพังได้ไหว น้าชายไว้ใจก็เลยมอบหมายให้ผมขับรถไปส่ง โดยให้ค่าน้ำค่าจ้างขับรถอีกเล็กน้อย เป็นสินจ้างรางวัล วันนั้นเราก็ว่างพอดี ก็เลยขานอาสาไป หลังจากถามทางน้องเรียบร้อย ก็ดูแล้วว่าไม่น่าจะขับรถยาก โดยเส้นทางเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย ก็ยิ่งสบายใจ วันนั้นเมื่อสักสิบปีเห็นจะได้ เราก็ช่วยน้องสาวขนของใส่กระโปรงหลังรถ แล้วออกเดินทางกันแต่เช้า เพื่อว่าจะได้ไม่ไปค่ำมืดกันระหว่างทาง อย่างน้อยก็เผื่อเวลาไว้พักรถ หาข้าวกินกันไปด้วย ซึ่งในวันนั้นเราไปกันสองคน เพราะน้าชายติดประชุมด่วน เลยไม่ได้ตามไปส่งลูกสาวด้วย เราขับรถออกจากบ้าน โดยมีน้องสาวนั่งด้านหน้า คอยเปิดเพลง คอยคุยเป็นเพื่อนไปตลอดเส้นทาง เราก็ขับรถไปเรื่อยๆ เหตุการณ์ก็ปกติดีไม่มีอะไร อย่างได้แวะพักทานข้าวกันก่อนเลี้ยวเข้าทางแยก ที่จะเข้าหอพักน้องสาวอีกด้วย น้องสาวของเราชื่อว่าเตย ก็บอกเส้นทางมาว่า จากแยกนี้ให้จำทางแยกให้ได้ก่อน เพราะตอนขากลับไม่มีน้องสาวกลับออกมาด้วย ก็จะเหลือเราลำพังเพียงคนเดียว ทีนี้ใจเริ่มคิดว่าจะเหงาเหงาหน่อย แต่น้องก็แค่ห่วงกลัวพี่ชายอย่างเราจะหลงทางมากกว่า ขณะนั่งทานข้าวกันไป พอท้องอิ่มก็ออกเดินทางกันต่อ แต่ดูเหมือนเวลาจะเริ่มคลาดเคลื่อนนิดหน่อย เพราะเราเพลินกันไปหน่อย ตอนขับรถไปถึงที่พักของน้อง เป็นช่วงขึ้นเขาลงเขาหนักมาก เหมือนเมืองในหุบเขาเลยทีเดียว สองข้างทางมีแต่ป่าหญ้าสูงๆ บางช่วงเป็นชุมชนก็กระจุกกันอยู่หน่อย พอเลยไปก็จะเป็นป่าทึบ มันเป็นแบบนี้ไปตลอดทาง จนเผลอหลุดปากบ่นออกมาว่า ถ้ากลับค่ำหน่อย น่าจะหลอนอยู่นะเส้นทางแบบนี้ แต่เตยก็แค่ขำๆ น้องผมเขาบอกว่า มันไม่ทันได้ค่ำหรอก เพราะเพิ่งจะบ่ายกว่าๆเอง อีกอย่างน้องก็เห็นอยู่ว่าเราขับรถค่อนข้างเร็ว แต่คำว่าบ่ายกว่าๆ นั่นคือยังไม่ถึงหอพักของน้อง กว่าจะถึง มันก็ปาเข้าไปเกือบบ่ายสามโมงแล้ว ยังไม่รวมที่ต้องช่วยขนของลงจากรถ ขึ้นไปที่ห้องอีกต่างหาก ซึ่งเราจำได้ว่า กว่าจะขนของให้น้องเสร็จเรียบร้อย ก็เกือบครึ่งชั่วโมงผ่านไป หลังจากนั้นเราก็เริ่มเหนื่อยล้า แต่ก็พยายามบอกน้องว่ายังไหว เพราะไม่อยากให้เป็นห่วงมากนัก หลังล้างหน้าล้างตาพอให้สดชื่นหน่อย เราก็ออกเดินทางกลับ ซึ่งน้องก็ไม่ได้ลงมาส่ง เพราะมัวแต่จัดสัมภาระของตัวเองอยู่ ได้แต่บอกเราว่า จำได้ใช่ไหม ว่าต้องเลี้ยวตรงไหนบ้าง เราก็ได้แต่พยักหน้ารับไป คือใจก็คิดว่ามันจะไปยากอะไร ก็แค่ขับกลับไปตามเส้นทางเดิม ที่เราเพิ่งขับผ่านมาเท่านั้น แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นเนี่ยสิ จากเวลาที่ออกเดินทางกลับจากหอพักของน้องสาว อยู่ในราวๆประมาณบ่ายสี่โมงเห็นจะได้ เราขับรถออกจากหอของน้องด้วยความมั่นใจ ขับออกมาคือเลี้ยวซ้ายแรกก่อน จากนั้นก็เลี้ยวขวา ก็จะเจอถนนสายรอง ที่จะขับไปบรรจบกับถนนสายหลัก เป็นเส้นที่จะพาเรากลับบ้านโดยสวัสดิภาพนี่แหละ ตอนนั้นเราก็เปิดเพลงฟังเบาๆ ขับไปเรื่อยๆโดยไม่คิดอะไร พยายามรักษาระดับความเร็วของรถ ไม่ให้เร็วหรือว่าช้าเกินไปนัก ขณะขับมาเรื่อยๆ ในราวๆสักครึ่งชั่วโมงผ่านไปได้ สัญญาณเตือนน้ำมันใกล้หมดก็โชว์ขึ้นมา เราก็ถึงกับขมวดคิ้วแปลกใจ ก็ว่าเติมมาเต็มถังอยู่ แต่ทำไมถึงมาหมดกลางลู่กลางทางแบบนี้ได้ไม่รู้ เราตีไฟฉุกเฉินเข้าข้างทาง เพื่อดูว่าจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้หรือไกลขนาดไหน พอเช็คจากอินเทอร์เน็ตได้หน่อย ก็ขึ้นรถเดินทางกันต่อ เพื่อหาปั๊มน้ำมันกันก่อน ตอนที่ตีรถไปจอดฉุกเฉิน ผมได้กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพ ลอยมาแตะจมูก จนรีบเผ่นแทบไม่ทัน ขณะนั้นเราจำได้ว่า เราไม่ได้กลัวผี หรือว่าสิ่งลี้ลับใดๆ แค่นึกไปว่าใครเอาซากหมาเน่า มาทิ้งแถวนี้หรือเปล่าเท่านั้นเอง จากจุดที่พักรถเมื่อครู่ก่อน เราจอดรถเพื่อเติมน้ำมัน แต่ไม่ได้คิดแวะซื้อของขบเคี้ยว หรือหาอะไรดื่มเลย เพราะอยากตีรถรวดเดียวกลับถึงบ้านก่อนค่ำ ขณะขับรถออกมาจากปั๊ม เราก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพอีก มันเหมือนกลิ่นตลบอบอวนอยู่ในรถอย่างน่าประหลาด ได้แต่ปรับแอร์ในรถให้แรงขึ้น กดน้ำยาปรับอากาศเข้าไปด้วยจนฟุ้ง แล้วพยายามขับรถแบบใจดีๆ ไม่วอกแวกไปเรื่องที่จะชวนให้ตัวเองจิตตก เราขับรถไปเรื่อยๆ มีขึ้นเขาลงเขา เหมือนขึ้นเนินเล็กๆ แต่ก็ต้องคอยเปลี่ยนเกียร์ตลอด จนสักพัก ฟ้าเริ่มจะเปลี่ยนสีหน่อย เหมือนตะวันจะลับขอบฟ้า ท้องฟ้าโปร่งๆ ก็จะมีสีอ่อนลง บางช่วงมีสีแดงอมส้ม จะว่าสวยก็สวย แต่เราก็แอบหลอนอยู่เหมือนกัน ว่ามันเหมือนฉากเรื่องผีในหนังเลย แต่ก็ไม่พยายามจะใส่ใจอะไรมาก ขับรถต่อไปอีก จนผ่านไปได้อีกสักเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ จากนาฬิกาหน้ารถ มันก็เริ่มมีสัญญาณเตือนจากรถแปลกๆ เหมือนระบบมันรวน ติดติดขัดขัด กระตุกนิดๆไปเรื่อย แม้จะพยายามประคองให้รถขับได้ แบบไม่ต้องกังวล แต่มันก็ทำไม่ได้แล้ว เมื่อจู่ๆมันก็ไปดับเอาตรงใต้ต้นไม้ใหญ่ มันใหญ่มาก คือเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าต้นอะไร แต่อาจเป็นเพราะเป็นไม้ป่า มันก็เลยค่อนข้างสูงใหญ่ ก็พยายามเอารถจอดชิดขอบทางให้มากที่สุด กลัวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำๆประมาณนี้ จะว่าไปแล้ว ตั้งแต่มีรถขับมา รถคันนี้ของเราไม่เคยเกเรเลยแม้แต่น้อย ส่วนตัวเราเองก็ไม่ค่อยมีความรู้ในการซ่อมรถสักเท่าไหร่ อารมณ์จะประมาณเติมน้ำมัน เติมน้ำกลั่น หรือน้ำหม้อน้ำบ้างก็เท่านั้น พอมาเจอรถดับ มันก็จะมึนงงชีวิตหน่อยๆ เราก็เริ่มทำเหมือนในหนังในละคร เห็นเขาขยับสายอะไรตรงไหน ก็พยายามไปขยับขยับมันหน่อย แต่ขยับแล้วไปลองสตาร์ทเครื่องใหม่อีกที มันก็ไม่ติดอยู่นั่นเอง เอาแล้วไง เราเริ่มบ่นในใจ ตอนนั้นรถเริ่มน้อยลงแล้ว อาจเป็นเพราะไม่ใช่ทางสายหลักด้วย เป็นแค่เส้นทางสายรอง ทำให้รถวิ่งสัญจรไปมาไม่มาก จะโบกรถขอความช่วยเหลือใคร ก็ดูยากจริงๆ เราก็เลยลองหาทางเสิร์ชดูในเน็ต จนเจอเบอร์โทรช่างซ่อมที่ใกล้ที่สุด ซึ่งเขาก็ถือว่ามาอย่างไวได้ใจอยู่ แต่ที่น่าประหลาด ก็ตรงที่เขามาแบบงงๆ คือมาถึงเข้าไปลองสตาร์ทรถ มันก็ติดเลยในทันที ไอ้เราปั้มอยู่กับสายนั่นสายนี่สารพัดตั้งนานไม่ติด อย่างกับผีหลอกเลยทีเดียว ตอนนั้นผมบ่นออกมา ประมาณนึกว่าจะได้ยินเฉพาะตัวเองแท้ๆ แต่ช่างที่มุดตัวออกมาจากรถ เกิดได้ยินเข้าด้วย ถึงกับบอกผมว่า พี่อยู่ป่าเขา พูดอะไรพี่ต้องระวังหน่อยนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือน เส้นนี้ด้วย พอมืดแล้วลำบาก เอาละสิ มีขู่ให้เรากลัวได้อีก แต่ตอนนั้นใจเราไม่กลัวอะไรเลยนะ อาจเป็นเพราะเราไม่ใช่พวกขี้ตื่น หรือคนกลัวผี กลัวสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นอะไร ก็แค่ไม่ไปลบหลู่เท่านั้น สรุปวันนั้น เราจ่ายค่า service ช่างไปฟรีๆ ไม่มีอะไรชำรุดเสียหาย ติดเครื่องได้ก็เหยียบคันเร่งไปแบบไม่มีสะดุด ซึ่งมันก็น่าอัศจรรย์ใจอยู่หรอก เราก็เหมือนนับหนึ่งใหม่ ขับต่อ เชื่อว่าอีกไม่ไกลจะถึงทางหลัก แต่แปลกตรงที่ขับไปเรื่อยๆอยู่นาน มันก็ไม่เห็นทางตัดผ่าน ที่เราเลี้ยวเข้าตอนจะไปหอพักน้องสักที เมื่อยังไม่ถึงทางหลัก แต่ท้องฟ้าเปลี่ยนสีจนมืดสนิท คราวนี้เองที่เราเริ่มใจคอแกว่งๆ เพราะอย่างที่บอก ตอนขับรถไป เราไปกันสองคน แต่ตอนขับกลับ เรากลับมาคนเดียว มันก็จะเงียบๆ วังเวงหน่อย เราก็ตามเดิมเลย คือเปิดเพลงให้ดัง เพลงโจ๊ะโจ๊ะหน่อย จะได้เป็นเพื่อนกัน ไม่ง่วงหรือเพลียไปเสียก่อน จากนั้นก็เหยียบคันเร่งไปเรื่อยๆ มองทางที่นำแสงไฟหน้ารถสาดส่องไปเรื่อยๆ สลับกับไฟจากเสาไฟที่ยืนต้นห่างกัน ไม่สว่างมากนัก ออกจากสลัวรูรางไปหน่อยด้วยซ้ำ ขณะขับรถไปเรื่อยๆ ท้องฟ้าที่มืดลงทุกขณะ สองข้างทางที่เราบอกแต่แรกว่ามันชวนหลอน มันก็หลอนจริงดังคาด มีทุ่งหญ้าป่ารกขึ้นสูงเต็มสองข้างทางไปหมด จนใจเราคิดแต่ว่า เมื่อไหร่จะถึงเส้นทางหลักสักทีนะ ขณะครุ่นคิดอยู่นั่นเอง เราก็เห็นบางสิ่งเหมือนล่องลอยผ่านหน้ารถของเราไป เสียงเหมือนมันจะแหวกไปสายลมด้านนอก พร้อมกับสุนัขละแวกนั้น พากันเห่าหอนขานรับกันเป็นทอดๆราวกับสูตรสำเร็จ ใจเราตอนนั้นคิดแค่ว่า จะมากันให้ครบเลยไหม จะมีค้างคาวหรือว่านกฮูก มาส่งเสียงร้องชวนสยองเพิ่มด้วยหรือเปล่า แค่คิดเล่นๆ แต่ฉับพลันนั่นเอง เสียงนกร้องดังแควกๆก็ดังผ่านหลังคารถของเราไป เท่านั้นยังไม่พอ เหมือนจะมีเสียงดังตุบ จากอะไรบางอย่าง หล่นลงมากระทบหลังคารถเราด้วย ตอนนั้นเราสะดุ้งสุดตัว นึกแล้วว่าไม่น่าคิดเลย ว่านั่นนี่ไม่มาด้วย บางทีอารมณ์แค่คนเราคิดเล่นๆแต่เป็นจริง มันก็หลอนอยู่เหมือนกัน แต่ผมก็พยายามตั้งสติ ขับรถต่อไป ขับไปเรื่อยๆ อะไรจะหล่นลงมาก็ช่าง ใจคิดแค่ว่ามันอยู่นอกรถ เข้ามาในรถไม่ได้แค่นั้น แต่ขณะคิดอยู่ เหมือนกับว่ามันมีเสียงอะไรบางอย่าง มาเคาะตรงกระจกหน้ารถด้านข้างๆของเรา ทำให้เหลือบสายตาหันไปมอง สิ่งที่เห็นทำเอาแทบช็อกไปเลย มันคืองูยักษ์ตัวใหญ่ ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ท่อนหางของมันพันอยู่ตรงกระจกมองข้าง ส่วนลำตัวส่วนหัว มันพยายามฉกอยู่ตรงกระจก เหมือนพยายามจะให้กระจกของเราแตก ตอนนั้นผมท้องไส้เริ่มปั่นป่วนไปหมดด้วยใจระทึก จะว่าไม่กลัว ไอ้ความใจแข็งของคนเรา มันก็พูดยากอยู่ดี ยิ่งสภาพที่ต้องมาขับรถลำพัง บนเส้นทางเงียบสงัด ที่มีแต่เสียงสุนัขเห่าหอน เสียงนก เสียงงู สารพัดสัตว์แบบนี้ สรุปว่าเราคิดผิดไหมนะ ที่อาสามาส่งน้องสาวที่หอพัก แล้วเดินทางกลับคนเดียวแบบนี้ เสียงฉกของงูดังเป็นจังหวะ แต่ผมก็มั่นใจว่า งูนั่นทำกระจกเราแตกไม่ได้ ตอนนี้อยู่ที่ว่า เราจะประคองรถไปข้างหน้าให้ถึงเส้นทางหลักเพื่อให้ใครช่วยเอางูออกไปจากรถได้บ้างเท่านั้น คิดไปก็ขับรถฝ่าความมืดไปอย่างไว พอเห็นแสงไฟวิบวับอยู่ข้างหน้า ก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อย คิดว่าคงใกล้จะถึงเส้นทางหลักแล้ว ไม่น่าจะเจออะไรหลอนไปกว่านี้อีกแน่ๆแต่ว่าเราคิดผิดจริงๆ เพราะจำได้ว่า จุดที่ผ่านมาในช่วงกลางวัน ที่เห็นต้นไม้ใหญ่บางต้น ใต้ต้นไม้นั้น มีซากปรักหักพังของพวกเสาปูน ศาลพระภูมิเก่าๆเราก็เริ่มใจแกว่งอีก ใครกันนะเอามาทิ้งไว้แบบนี้ สภาพไม่น่าขับรถผ่านกลางคืนเลยเอาจริงๆหรือเป็นเพราะทุกคนคิดกันแบบนี้ ถนนสายรอง เลยแทบหาเพื่อนร่วมทางไม่เจอเลย แต่ลำพังไม่เจอเพื่อนร่วมทาง ยังไม่หลอนเท่ากับเจอซากปรักหักพัง กับบางสิ่ง ที่ไม่คิดจะเจอจริงๆซึ่งเราเองก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ อะไรกัน ที่มันไหวๆอยู่ในกลุ่มเศษซากนั่น เหมือนผู้หญิงห่มสไบยืนโบกมือเรียกไหวๆอยู่ ทำให้ดูหลอนกว่าเดิมขึ้นไปอีก แต่เราก็ได้แต่คิดว่า ตาคงจะฝาดไปแน่ๆ รีบดึงสายตาและสติตัวเองกลับมา พร้อมกับขับรถต่อไป เร่งเครื่องให้ไวกว่าเดิม จะได้หลุดพ้นจากเส้นทางนั้น แต่ว่าให้ตายเถอะ ผ่านมาอีกไม่ไกล เราเห็นเด็กนักเรียนหลายคน เดินย้อนสวนทางมา เกือบเกือบสิบคนเห็นจะได้ แปลกที่มาเดินกันอยู่ริมถนนป่านนี้ ในความแปลกใจ ยิ่งรถใกล้เข้าไป ภาพที่เห็นทำเอาเราแทบช็อก เด็กๆเหล่านั้นมีใบหน้าเละเทะ เต็มไปด้วยเลือด บางรายดวงตาหลุดออกมานอกเบ้า เท่านั้นแหละ รู้ได้เลยว่าเจอดีเข้าให้แล้ว ได้แต่สวดมนต์แผ่เมตตา ให้พวกเขาไปในทางของเขา และเราได้ไปในทางของเรา แม้ว่าใจจะเต้นแรง แต่เราก็ต้องตั้งสติให้มากจริงๆ ในค่ำวันนั้นจำได้ว่า มันเป็นสิ่งที่ประหลาดใจมาก ที่ภายหลังจากเราสวดแผ่เมตตาไป งูยักษ์ตัวที่พยายามฉกกระจกหน้ารถอยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนจะเลือนหายไปเฉยๆ จะว่าร่วงหล่นจากรถเราไปตอนไหน ก็นึกภาพไม่ออกเลยจริงๆ และจากกระจกมองหลังที่เรามองผ่านไป กองทัพนักเรียนที่สวนทางไปเมื่อครู่ก่อน ก็แทบจะหายวับไปกับตาด้วยเช่นกัน ในสิ่งที่เรามองว่าน่าประหลาดใจ ลองได้กลับไปเล่าให้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านฟัง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นเพราะเราอย่างสติดี เลือกที่จะสวดแผ่เมตตา ไม่ไปเบียดเบียน หรือขับรถเร็วเพื่อหนีพวกเขา ถ้าทำแบบนั้น เราอาจเจอเหตุการณ์เลวร้ายกว่านั้นก็อาจเป็นได้ เราเห็นด้วยกับคำบอกเล่าของทุกคน หลังจากเรากลับมาถึงบ้าน และเล่าให้ทุกคนได้ฟัง พ่อผมบอกว่า สายนั้นรถสัญจรไปมาเยอะ ในช่วงเวลากลางวัน กลางคืนจะน้อย เพราะมีรถประสบอุบัติเหตุบ่อย เคยมีข่าวรถตู้นักเรียนพลิกคว่ำ เสียชีวิตยกคันก็มี ซึ่งเห็นจะจริง เผลอๆเด็กกลุ่มนั้นอาจเป็นเด็กที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุครั้งนั้นก็เป็นได้ จนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เราก็ไม่เคยลืมที่จะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงเจ้าป่าเจ้าเขา ที่ช่วยให้เราขับรถพ้นเส้นทางสุดสยองนั้นออกมาได้ จนถึงเส้นทางสายหลัก และจนถึงบ้านอย่างปลอดภัย ใครจะคาดคิดว่า แค่รับจ้างขับรถส่งน้องกลับหอเพียงครั้งเดียว เราจะแทบเอาชีวิตไปทิ้งไว้ บนเส้นทางสายนั้นเสียแล้ว